สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆของวันนี้นะครับผมก็กล่าวสวัสดีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาไลฟ์สดให้รับชมครับไม่ใช่ไลฟ์สดดิถ่ายทอดสด ถ่ายคลิปให้ชมกันตอนเช้านะครับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมที่ บ้านไร่ใบบุญครับตอนนี้ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนเดิมนะครับผมเป็นช่วงฤดูฝนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับมันก็เป็นอากาศประมาณนี้ครับจะชื้นหน่อยนะครับผมจะแฉะหน่อยนะครับ เพราะอากาศช่วงฤดูฝนนะครับผมก็อากาศจะชื้นจะแฉะ สักนิดนึงนะครับผมเนี่ยครับแม่หญิงการะเกดแม่หญิงใบบุญของเรานะครับผมเพราะว่า อากาศช่วงนี้มันแฉะมันชื้นนะครับ ฝนตกหนักนะครับผมตกหนักมากนะครับผมเนี่ยครับ เราก็เตรียมอาหารไว้ให้ทานนะครับ ปกติครับผมตกหนักขนาดไหนเราก็มีอาหารให้ทานปกตินะครับ นะครับอาหารการกินของน้องช้างนะครับผมวันนี้ ก็เตรียมพร้อมเป็นอย่างดีครับสำหรับอาหารน้องช้าง นะครับตื่นเช้ามาก็ได้ทานเลยนะครับผม นี่คือแม่หญิงการะเกดนะครับตอนนี้ ก็ใกล้จะคลอดออกมาทุกขณะแล้วนะครับผม เริ่มมีเมือกมีน้ำ ไหลออกมาแล้วนะครับ อ้วนมากครับตอนนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับเดี๋ยวผมให้ชมกันนะครับผม อยู่นู่นเป็นคอกวัวครับ สุมไฟให้ไม่ให้ยุงมันกัดยุงมันเยอะ น้องช้างเราก็ยืนกินอย่างมีความสุขนะครับผม ยืดยาวไปถึงนู่นครับน้องช้างของเรา บรรยากาศดีมากครับในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับถ่ายทอดรับชมกัน อากาศดีครับแต่ว่าฝนตก นู่นครับ ทุ่งนาที่เขียวขจีครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก อยู่บนท้องทุ่งที่เขียวขจีเลยนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากนะครับผม แต่เชือกของเราก็โหอยู่ในร่มนะครับผมไม่ร้อนไม่ฝนฝนตกก็ไม่เปียกนะครับเพราะว่าเรา มีร่มให้อยู่นะครับ นี่พาชมแต่ละเชือกนะครับผม ตัวนี้คือ ปูเป้นะครับผมนี่ครับปูเป้ของเรา โอเคนี่คือปูเป้อันนี้ คู่แฝดของปูเป้น้องสาวของปูเป้ก็คือแม่หญิง บัวตองจ้า นะครับบัวตอง บัวตอง นะครับสองสาวรักกันมาก นะครับ เราจะรักกันมากครับสองสาวนี้ ดูครับ ความน่ารักของสองสาวครับ แล้วก็ขยับไปนี่คือเป็นพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่ของเรา ขุนช้างของเรานะครับผม อ้วนท้วมสมบูรณ์มาก เป็นช้างที่อ้วนมากนะครับผมอุดมสมบูรณ์มาก พ่อใหญ่ตาเพชรนะครับ เนี่ยครับอ้วนมาก พ่อใหญ่ของเราตัวใหญ่โตครับ ใหญ่โตมหึมานะครับผม เดี๋ยวรับชมกันนะครับเอา นี่ครับ ตัวใหญ่มากนะครับพ่อใหญ่ เอา นะครับ อ้วนท้วมสมบูรณ์นะครับพ่อใหญ่ของเรา อย่างนี้ก็เป็นแม่หญิงสิริพรนะครับ หรือแม่หญิงสร้อยสุวรรณของเรานั่นเองครับ จะเอทักทายด้วยงาขาวๆขนายครับไม่ใช่งาขาวๆนี่เป็นขนาย นะครับของแม่หญิงสิริพรนะครับ อย่างนี้เป็นพี่หม่ำนะครับผม สวัสดีครับ ครับผม โอ้โหนี่ครับพี่หม่ำของเราทักทายกันตอนบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ครับ บนสูงบนสูง สูงลง นี่ครับ พี่หม่ำของเรา สูงบนสูงบนสูง สูง สูงบน ครับทักทายตอนเช้าโอ้โหดูท่าพี่หม่ำครับดูท่านั่งท่านั่ง ทักทายกันครับอยู่ด้วยกัน จะรักกันมากครับช้างของเราที่นี่นะครับผม บรรยากาศดีครับน้องช้างอยู่และสบาย นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตกหนักมากนะครับผมแฉะ เวลาฝนตกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมแฉะเลยแหละ คือฝนมันตกนะครับผมพี่น้องช่วงนี้ช่วงฤดูฝนเนาะ นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผม ถ่ายทอดรับชมกันนะครับ งานก็ตัดหญ้าอยู่นู่นครับลงรถลงแปลงหญ้าไม่ได้นะครับต้องแบก เพราะว่าตกหนักนะครับผม บรรยากาศโดยรอบนะครับ ทุ่งบ้านไร่บุญของเรานะครับผมทางเข้าอยู่นู่นนะครับ นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็น่าจะมาอีกนะครับผมวันนี้ก็น่าจะตกอีกนะครับ ว่าตกถึงที่สิบเจ็ดครับอะนะครับ ก็รอดูครับผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้เรา ขอให้ท่านยังมีความสุขความเจริญ ยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะครับผมที่รับชมคลิปของเราอยู่ในขณะนี้นะครับ อย่าลืมนะครับผมชมคลิปของเราสนุกสนานชมคลิปของเราและดูแลสบายตา ดูแลสบายใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับกดติดตามเพิ่มมากขึ้นให้เราด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ขอท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปิดไลฟ์ปิด คลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมนะครับ รายการของเรามีชกทุกค่ำคืน คุยขำยามเย็น นะครับผมรายการของเรา ทุกค่ำคืนแล้วก็ ช่วงเช้าก็มีการไลฟ์สดขายอาหารช้างอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจเราด้วยนะครับผมดูครับใบบุญกับแม่หญิงการะเกด วันนี้ก็จะแยกออกจากกันนะครับผมเพราะว่า ใบบุญเขา เริ่มโตแล้วแล้วก็แม่เกดเตรียมที่จะเป็นแม่แม่แม่ช้างแล้วนะครับ ผมเตรียมคลอด จะต้องให้แม่เกดกับใบบุญออกจากกันนะครับ ผมให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ตอนนี้นะครับ ก็จะแยกออกจากกันนะครับ ผมก็ให้อยู่กับแม่เหมยไปก่อนนะครับ ผม ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยจ้าดูบันทายแม่เหมย เนี่ยครับ บรรยากาศโดยรอบสดชื่นมากครับที่ทุ่งนาของเรา นี่ขอจบคลิปไว้เพียงนี้นะครับผม สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you.